ของจิตและถ้าโยมปล่อยให้จิตเพลินไป รับรู้ปั๊บแล้วเพลินต่อนะ รับรู้เนี่ยคือการสร้างภพ ที่เกิดของจิต และถ้าปล่อยให้จิตเพลินต่อไปเรียกว่าจิตเจริญงอกงามไพบูลย์เรียกว่าจิตมีชาติคือการเกิด เข้าใจไหมแยกภพกับชาติแยกตรงนี้ นะ แยกยากเหมือนกันนะตรงนี้ นะแต่ถ้าเราฟังอุปมาพระเจ้าชัดเจนเลยพระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนเมล็ดพืช <coughs> บอกวิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงในผืนนาตกลงเป๊ะนะ แล้วก็เจริญงอกงามด้วยน้ำที่ลด เมล็ดพืชก็จะงอกขึ้นมานะ เพราะนั้นตัวอารมณ์เนี่ยเป็นภพเป็นผืนนาเป็นกรรม นะเป็นที่ตั้งอาศัยของการเกิดของจิต นะ และตัวน้ำที่ลดพระเจ้าบอกเปรียบเสมือนนันทิราคะคือความเพลินพอใจ เมื่อเรามีความเพลินพอใจทำให้ จิตหรือวิญญาณเนี่ยเจริญงอกงามไพบูลย์เป็นต้นไม้งอกขึ้นมา ตรงนี้จึงเป็นภพและส่วนที่งอกขึ้นมานี่คือชาติเจริญเติบโตอยู่ที่เราเพลินไปขนาดไหนมันก็เจริญเติบโตงอกงามจนกระทั่งจบที่ชราและมรณะ นี่เป็นวัฏฏะของจิตซึ่งมันเป็นวัฏฏะภายในใจของเรานี่แหละคิดเรื่องนี้รับรู้นี่ก่อภพแล้ว นะเพลินไปตั้งอยู่แล้วก็สุดชรามรณะดับไปไปรู้เรื่องใหม่สร้างภพใหม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเราถูกยิงตายโป้งขณะนี้ร่างกายดับไปพระเจ้าบอกนี่ไงอารมณ์สุดท้าย นะจะยังอัตภาพของเธอ ต่อไปใหม่นะอันมีอัตภาพเป็นส่วนแห่งบุญบ้างเป็นส่วนแห่งอบุญบ้างนะ เพราะนั้นอารมณ์สุดท้ายของเราเวลาเราจะตายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะท่านถึงให้รักษาอารมณ์ให้ดี เราทำบุญมาเยอะแยะเลยนะจิตสุดท้ายก่ออารมณ์ที่เป็นอกุศล ก็ไป ทุกขติก่อน นะ เพราะนั่นคือภพที่เป็นทุกขติ นะ บอกว่าไม่ยุติธรรมเลยก็ยุติธรรมแล้วมันเป็นความจริง นะ อาตมาเอามือจับแก้วก็ต้องบอกว่าแก้ว นะเอามือจับไม้ก็ต้องบอกว่าไม้เอามือจับไม้บอกว่าแก้วได้ยังไง วิญญาณไปเกาะที่ภพนั้นคือการรับรู้สิ่งนั้นก็ต้องบอกว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งอื่นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นการทำทานเพียงอย่างเดียวการรักษาศีลเพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอต้องมีการควบคุมจิตด้วยฝึกสมาธินะเจริญภาวนาให้เห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นความไม่ใช่ตัวตนของตัวจิตเอง นะ <coughs> มีปริพาชกคนหนึ่งมาถามพระเจ้า บอกว่าเขาเคยเห็น คนที่รักษาศีลห้าเป็นอย่างดีแล้วไปเกิดในนรก แล้วเห็นคนทุศีล นะบกพร่องศีลห้ามันไปเกิดในสวรรค์ เป็นเรื่องละ พระเจ้าตอบไหมพระเจ้าไม่ตอบ นะ พระเจ้าก็เฉยๆปริพาชกได้ฟังแล้วก็เห็นพระเจ้าไม่ตอบก็หลีกไป พระนนท์นั่งอยู่ข้างก็ถามว่า พอรับฟังได้ไหม พระเจ้าบอกรับฟังได้ อ้าวสิ พระนนท์ก็ถามต่อเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระเจ้าบอกเพราะกรรมในอีก3ระดับก่อนเขาทำความดีมาตรงเนี้ยสมมุติเขาทำความดีมา20ปีก่อนทำความดีเคยทำความไม่ดีมาก่อนหรือเปล่า กรรมตรงนี้ก็ให้ผลนี่กรรมระดับที่1กรรมระดับที่2เนี่ยหลังจากทำความดีมา20ปีแล้วปีที่21อาจจะไปทำความไม่ดีหรือเปล่านะกรรมตรงนี้ให้ผล อย่างที่3กรรมก่อนตายนะเคยฝึกจิตคุมจิตไหมเนี่ยไม่เคยเลยจิตเกิดไปก่ออกุศลก่อนตายก็ ไปรับสิ่งที่ไม่ดีก่อนนะ เพราะนั้นอันนี้คือกรรมในอีก3ระดับที่ทำให้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นบางทีเราบอกว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้ทำไม่ดีเลยทำไมมันเจริญงอกงามจังเลย นะ เรามองไม่ได้ทั่วถึงในเรื่องของกรรม วิบากของกรรมต่างๆที่เขาได้เคยทำมาซึ่งมันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ใครว่าผลมันเกิดจากอดีตอย่างเดียวพระเจ้าก็บอกมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่มันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะ เพราะนั้นถ้าเราไป ศึกษาคำพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้คือคำตอบหมดเราจะได้คำตอบและเป็นเหตุเป็นผลและเราจะเข้าใจว่าอ๋ออะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรชัดเจนแล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติไปด้วยนะมันจะยิ่งชัดเจนเหมือนเปิดเฉลยข้อสอบเลยเปิดมาเปิดมาโอ้โหใช่เลยใช่เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ มันจะชัดเจน แล้วถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนไม่ต้องกลัว ไม่เข้าใจผ่านไปไม่เข้าใจผ่านไปอ่านไม่เข้าใจผ่านไปเรื่อยๆเอาเฉพาะที่เข้าใจก่อน คำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นคำตอบ อยู่ในนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเช่นท่านบอกว่าอ่ะอย่ายึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านะเราก็งงเอ๊ะขันธ์ห้าคืออะไร ใช่ไหมพระเจ้าก็จะบอกไว้ในอีกที่หนึ่งนะเพราะการเทศบอกสอนในแต่ละที่ก็ต่างวาระต่างบุคคลต่างสถานที่กันก็พูดไม่เหมือนกัน นะ อีกที่หนึ่งพระเจ้าก็อาจจะอธิบายบอกว่าขันธ์ห้านะคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรางงอีกแล้วสัญญาสังขาร มันคืออะไรกันพระเจ้าก็จะบอกไว้ในที่หนึ่ง นะ รูปคืออะไรภิกษุทั้งหลายกิริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนบ้างความเย็นบ้างความหิวบ้างความกระหายบ้างเหลือบยุงลมแดดสัตว์เสือกคานทั้งหลายกิริยาลักษณะนี้เราเรียกว่ารูป เห็นไหมพระเจ้าก็จะอธิบายไว้เวทนาคืออะไรนะสุขทุกข์อุเบกขาสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไร พระเจ้าจะแจกแจงไว้หมดนี่คือความสมบูรณ์บริบูรณ์ในถ้อยคำของพระองค์ ซึ่งจะมีคำตอบหมดในนั้นเบ็ดเสร็จ เราจะรู้จักถ้อยคำที่ลักษณะที่ว่าถ้อยคำที่สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆนะมีครบถ้วนมีคำตอบในนั้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสงสัยอะไรไม่ต้องกลัวอดทนอดทนที่จะอ่านไปศึกษาไป และถ้าเราศึกษาคำของพระเจ้าอย่างเดียวมาตรฐานเลย และมาตรฐานตรงนี้อยากชี้ไปที่ผลงานของท่านพุทธทาส ผลงานของท่านพุทธทาส5 เล่มสุดยอดแล้วตรงนี้ นะ คัดเลือกมาที่เป็นพุทธวจนะล้วน นะ ท่านพุทธทาสเห็นปัญหาตรงนี้แล้วการเข้าไปศึกษานะพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีเราติดอรรถกถานะติดคำของคนที่แต่งขึ้นใหม่เพิ่มเติมคำของสาวกอะไรต่ออะไรกว่าจะเข้าไปเจอคำพุทธเจ้าโอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญหลับพอดีเปิดไปเปิดมาหลับนะมันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสลงทุน22 ปีนะในการจัดทำหนังสือ5 เล่มนี้ นะ ท่านกับทีมงานพยายามทำรวบรวมถ้อยคำของพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่ท่านต้องรีบทำก่อนคือเรื่องอะไรเพราะมันเยอะถ้อยคำเยอะ ประเด็นแรกที่ท่านต้องรีบทำก่อนคือเรื่องอริยสัจสี่ เพราะนั้นผู้เจ้าท่านพุทธทาสก็รวบรวมถ้อยคำของพุทธเจ้าที่ เทศบอกสอนเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ ตลอดทั้งชีวิตไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตรัสรู้จนทั้งปรินิพพานพุทธเจ้าพูดเกี่ยวกับอริยสัจสี่ตรงไหน เอามาให้หมดเอามาให้หมดรวบรวมได้2 เล่มใหญ่นะ คือหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นและหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย นะ แล้วก็บอกที่มาที่ไปไว้เสร็จเราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ นะ แล้วก็เรื่องปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจสี่โดยละเอียด นะที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสมุทัยและนิโรธ นะ ผู้เจ้าเทศปฏิจจสมุปบาทไว้ตรงไหนทั้งหมดทั้งชีวิตรวมมานะได้หนึ่งเล่มใหญ่ และเรื่องพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ นะ ผู้เจ้าเล่าประวัติของตัวท่านเอง ออกจากปากของท่านเองไว้ตรงไหนนะดึงเอามาได้หนึ่งเล่มใหญ่แล้วก็ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์คือคำที่ว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนภิกษุโดยตรง นะ นี่ไปหา5 เล่มนี้เป็นสุดยอดภูมิปัญญาของผู้เจ้าแล้วนะซึ่งเราศึกษาทั้งชีวิตก็คงเก็บเกี่ยวไม่หมดเก็บเกี่ยวได้ตามภูมิปัญญาของแต่ละคนนะแล้วเราจะเป็นบริษัทที่เลิศที่สุดเก่งที่สุดนะ อาตมาก็ว่า5 เล่มนี้เหลือเฟือแล้วเรารู้แล้วว่าผู้เจ้าเทศทั้งชีวิตเนี่ยผู้เจ้ามีธรรมะอะไรบ้างเราจะรู้กรอบในการศึกษานะ มรรควิธีเราจะกว้างขวาง นะมรรควิธีจะไม่แคบ แล้วเราจะ รู้ความแคบของระดับสาวกสาวกบอกต้องอย่างนี้เท่านั้นนะต้องอย่างนี้เท่านั้นต้องอย่างนี้เท่านั้น ไม่ใช่ สิ่งที่อาตมาเจอมากเช่น นะ พระเพื่อนกันเนี่ยนะ ก็อ่านของครูบาอาจารย์มาครูบาอาจารย์บอกเอ๊ะ ต้องทำฌานสี่ให้ได้ นะ จิตมันถึงจะเปลี่ยนแปลงถึงจะเป็นวิปัสสนาได้โอ้ท่านก็เร่งทำฌานสี่ได้นะเดินจงกรมนั่งสมาธิ อยู่ด้วยกัน3 องค์เนี่ย ท่านอดอาหาร1 เดือน ไม่ฉันอาหารเลย นะฉันแต่น้ำปานะตอนเย็นวันละ2 กล่องพอ อาหารมื้อหลักไม่ฉันนะน้ำหนักลดไป10 กว่ากิโลเอ๊ะก็อยู่ได้นะคนเราไม่กินอาหารเลย นะ ไปเดินไปเจอท่านกุฏิก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิตลอด ผ่านไป1 เดือนอาจารย์ครับได้ไหมไม่ได้ว่ะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่ถามว่า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานท่านได้ไหม ท่านก็ได้ฌาน1 2 3ท่านได้ นะ แต่เมื่อท่านไปยึดในความเห็นว่าต้อง4เท่านั้นนะจิตถึงจะเปลี่ยนแปลงถึงจะเป็นวิปัสสนาญาณได้ มันก็เลยทำให้มันปิดกั้นในการที่ท่านจะเข้าไปเห็น ไตรลักษณ์เห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า ในองค์ฌานต้นๆซึ่งผู้เจ้าบอกว่าไง พอเรามาดูที่ผู้เจ้าตรัสผู้เจ้าบอกว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้างอากาสานัญจายตนะบ้าง นะ วิญญาณัญจายตนะบ้างอากินจัญญายตนะบ้างเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้างนะสัญญาเวทิตนุทุกระดับของสมาธิได้หมด สัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใดอัญญาปฏิเวทการแทงตลอดซึ่ง